ผู้เป็นเสขะและอเสขะ ภิกขุทั้งหลายปริยายที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในเสขภูมิพึงรู้ว่าเราเป็นพระเสขะ และปริยายที่ภิกขุผู้เป็นอเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในอเสขภูมิพึงรู้ว่าเราเป็นพระอเสขะมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายปริยายที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในเสขภูมิย่อมรู้ว่าเราเป็นพระเสขะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้เป็นเสขะในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกขุทั้งหลายปริยายแม้นี้แลที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในเสขภูมิย่อมรู้ชัดว่าเราเป็นพระเสขะ ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุผู้เป็นเสขะย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า สมณะหรือพราหมณ์อื่นภายนอกจากศาสนานี้ซึ่งจะแสดงธรรมที่จริงแท้แน่นอนเหมือนพระผู้มีพระภาคมีอยู่หรือ เธอนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า สมณะหรือพราหมณ์อื่นภายนอกจากศาสนานี้ ซึ่งจะแสดงธรรมที่จริงแท้แน่นอนเหมือนพระผู้มีพระภาคไม่มี ภิกขุทั้งหลายปริยายแม้นี้แลที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในเสขภูมิย่อมรู้ว่าเราเป็นพระเสขะ ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุผู้เป็นเสขะย่อมรู้ชัดซึ่งอินทรีย์ห้าคือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้านั้นมีสิ่งใดเป็นคติ มีสิ่งใดเป็นอย่างยิ่งมีสิ่งใดเป็นผลมีสิ่งใดเป็นที่สุด ภิกขุผู้เป็นเสขะยังไม่ถูกต้องสิ่งนั้นด้วยกายแต่เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลายปริยายแม้นี้แลที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในเสขภูมิย่อมรู้ว่าเราเป็นพระเสขะ ภิกขุทั้งหลายก็ปริยายที่ภิกขุผู้เป็นอเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในอเสขภูมิย่อมรู้ว่าเราเป็นพระอเสขะเป็นอย่างไร ภิกขุผู้เป็นอเสขะในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดซึ่งอินทรีย์ห้าคือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้านั้นมีสิ่งใดเป็นคติ มีสิ่งใดเป็นอย่างยิ่งมีสิ่งใดเป็นผลมีสิ่งใดเป็นที่สุด อริยสาวกผู้เป็นอเสขะถูกต้องสิ่งนั้นด้วยกายและเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลายปริยายแม้นี้แลที่ภิกขุผู้เป็นอเสขะอาศัยและตั้งอยู่ในอเสขภูมิย่อมรู้ว่าเราเป็นพระอเสขะ ภิกขุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุผู้เป็นอเสขะย่อมรู้ชัดซึ่งอินทรีย์หก คือจักขุนทรีย์โสตินทรีย์คานินทรีย์ชิวหินทรีย์กายินทรีย์มนินทรีย์ อริยสาวกผู้เป็นอเสขะย่อมรู้ชัดว่าอินทรีย์หกเหล่านี้จักดับไปหมดสิ้นโดยประการทั้งปวงไม่มีเหลือ และอินทรีย์หกเหล่าอื่นจักไม่เกิดขึ้นในภพไหนๆ ภิกขุทั้งหลายปริยายแม้นี้แลที่ภิกขุผู้เป็นอเสขะอาศัยแล้วตั้งอยู่ในอเสขภูมิย่อมรู้ชัดว่าเราเป็นพระอเสขะ